ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะ กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะเขียวเสวย
พี่น้องเอ๋ย มูลวังไทยเฮานี่มีดีตั้งหลายอย่าง บรรพชนเพิ่นได้พาสืบสร้าง เมืองบ้านได้อยู่เย็น เป็นบุญหลายของชาติ มีกษัตริย์ปกครองไพร ศาสนาเพิ่นได้สอนสั่งให้ทำดีไว้ทุกๆคน เมืองสยามงามเหลือล้น ทั่วสากลได้ขานกล่าว เอกลักษณ์ของไทยเฮาให้รักษาสืบไว้ อย่าไล่ถิ่มปล่อยวางเด้อพี่
เขียวเสวย
เป็นไฟ พระทรงนำเมืองไทยฟันฝ่า เป็นมิ่งขวัญประชา พระราชาแห่งจักรีวงศ์ ทรงบารมีประเทศให้ทำรง พระบารมีสูงส่งทุกพระองค์ปกเกล้าชาวไทย
มันมีแบบ สามสี่
สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและเชียร์ เชียร์ลีด เชียร์ลีด ขึ้นหัว ขึ้นหัว สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง สามสี่ ที่นี่คือที่ไหนใครรู้บ้าง ที่ที่สร้างคนดีอยู่ที่ไหน ที่ที่รวม และจิตใจ ที่นี่ไงบ้านกรุงเทพ มา กรุงเทพ หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขียวเขียว
สามสี่
จากหลอมรวมเขียวเสวยให้เหลืองลูก จากพลุงดำรงรักด้วยศักดิ์ศรี เขียวเสวยความรักสามัคคี เขียว ไม่มีจาง
พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะเขียวเสวยขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ
มันมีอะไรแต่ถ้าสมมติ
ชื่ออะไร
เอ๊ะดนตรีนี้คุ้นๆนะ ดนตรีนี้คุ้นๆนะเหมือนเคยแสดงเลยอ่ะ
ถามลูกสาวคุณแม่เอาเด้อผมหูด้วยนะ
นั่นเนาะจะแม่นพี่ซ่าไปอายเนาะ อะไรที่ว่าขี่ควายนั่นบอก
บอก
เอาว่าขี่ควายได้หล่ะจะแสดงชุดนี้น่ะ
บอก
นี่ถ้าเจม ถ้าจำได้ ที่ว่าขี่ควายที่กระโดด
บอก
เออมันชื่อเพลงรอยอีสานเพลงนี้น่ะย้อนรอยอีสานของไอ้คุณพระช่วย
พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะเขียวเสวย
เมืองไทย ลาลาลาเมืองไทยกันเอาไว้สวัสดี พี่น้องเอ๋ย มูลวังไทยเฮานี่มีดีตั้งหลายอย่าง บรรพชนเพิ่นได้พาสืบสร้าง เมืองบ้านได้อยู่เย็น เป็นบุญหลายของชาติ มีกษัตริย์ปกครองไพร ศาสนาเพิ่นได้สอนสั่งให้ทำดีไว้ทุกๆคน เมืองสยามงามเหลือล้น ทั่วสากลได้ขานกล่าว เอกลักษณ์ของไทยเฮาให้รักษาสืบไว้ อย่าไล่ถิ่มปล่อยวางเด้อพี่น้อง ไอ้ไอ้ขอหมอลำหน่อยค่ะ
ไอ้สูงไอ้จ้า ถ้าหากว่าไอ้รับฟังนั้นจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวมาได้ นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวมาได้ ขอฝากเสียงเพลงกล่อมแต่ทุ่งลีลา
ครับขอเสียงปรบมือให้กับเชียร์ลีดเดอร์เขียวเสวย
สุดยอดสุดยอด
นะครับ